ท่านใดสนใจอยากจะเหมา สนใจอยากจะเหมาก็ทักทายกันมาได้นะครับ แต่เหรียญในกระจาดนั่นติดจองหมดแล้ว เขาเหมาหมดแล้วร้อยกว่าเหรียญ อันนี้อันนี้ผสมผสมปนกันไปปิดตา ปิดตาเนื้อผงเนื้อดินเนื้อ อะไรต่างๆเนี่ยเยอะครับเยอะมาก
โอ้ไป ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
สนใจก็ มาเหมากันเลยครับ ประมาณน่าประมาณรวมกัน เยอะอยู่ประมาณสักสองร้อยองค์ได้ เหรียญเหรียญ ก็มี
โอ้ ดู ตาย
<laughs>